สวัสดียามเย็นนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้จัดให้พิเศษนะครับมาแบ่งปันพี่ๆนะครับสำหรับรุ่นสุดท้ายนะครับพระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงนะครับนะรุ่นสุดท้ายปีที่แล้วนะครับนะของพระปิดตารุ่นสุดท้ายของหลวงปู่มหาศิลานะครับวันนี้ได้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับปีมังกรกฐินหกเจ็ดนะรุ่นสุดท้ายนะครับ วันนี้ครับจัดให้พิเศษพี่ๆนะครับคัดมาให้นะครับวันนี้คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะฮะไม่กำจัดนะฮะว่าพี่จะเอากี่คู่นะครับแต่ถ้าพี่นะครับรับสองคู่ขึ้นไปนะครับนะเหลือเพียงแค่หกร้อยพี่นะวันนี้จัดให้โปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆนะครับนะตามพี่ๆขอเข้ามานะครับสำหรับพี่ๆที่ไม่ทันรุ่นก่อนหน้านี้นะครับวันนี้น้องขัดจัดมาให้เลยนะครับนะก็ไปหาปิดมาให้พี่ๆนะฮะมาแบ่งปันกันนะฮะส่วนราคารุ่นที่มีตะกรุดมีอะไรฝังอะไรเยอะๆนะครับต้องขอเป็นราคาเดิมพี่นะครับมีนะแต่ผมนะเดี๋ยวผมผมหามาให้นะครับแต่อันนี้เป็นรายการที่นะครับนะลองไปบูชากันได้พี่นะครับในราคาแบ่งปันจัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันที่สำหรับ อี พี นี้นะครับ นะฮะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสองขึ้นไปหกร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับนี่ฮะรายการที่หนึ่งครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะรุ่นเศรษฐีเหนือดวงนะครับนะรุ่นสุดท้ายนะครับปีหกเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศนะฮะมงคลหินอ่อนครับ เนื้อฟ้าว่านมงคลหินอ่อนนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ส่วนรายการที่สองครับนะต้องขอดูใบรายการด้วยนะครับนะผมดูรายการนะฮะใบรายการปิดอยู่ตรงฝากล่องเลยนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูว่านลังเงินนะครับลุ้นฝังพระขุนแผนนะฮะนี่โอ้ โอ้โห รายการนี้มีพระขุนแผนด้วยฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หกศูนย์ครับนี่พระขุนแผนที่สวยเลยรายการนี้รายการที่สองนี่ครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเลยพี่นะสองคู่ไปนะฮะหกร้อยนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการนี้เป็นเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูนะครับม่วงว่านหัวใจราหูนะครับนะองค์จริงออกม่วงนะพี่นะโอ้โหเลขค้นเบอร์ตองหนึ่งด้วยพี่จ๋านะครับเลขค้นเบอร์ตองหนึ่งด้วยฮะรายการที่สามนะครับเลขค้นเบอร์ตองหนึ่งพี่นะครับดูกล้องออกเทานะพี่ดูองค์จริงออกม่วงนะครับ นี่ฮะรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่นะครับนี่รายการอยู่อย่างนี้นะพี่นะ รายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวงาช้างนะฮะแล่ลุงนะฮะแล่ลุงวิเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์ห้านี่ฮะรายการที่สี่นี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเนื้อฟ้าว่านนะครับสี่ทิศมงคลพ่งละอองทองนะครับพ่นละอองทองนะพี่รายการที่ห้าเลขคุณเบอร์หนึ่งแปดสองครับ นี่ฮะงามๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ห้านะครับ นี่ฮะสวยๆเลย รายการที่หกครับ นี่ฮะ รายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อรวมนะฮะว่านก้นคกดำแดงนะครับเนี่ยว่านก้นคกนะพี่นะเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่นะครับโอ้วันนี้ครับจัดมาให้พี่ๆนะครับได้มาแบ่งกันนะครับวันนี้มีประมาณสิบคู่เท่านั้นพี่นะสิบคู่สิบบ้านเท่านั้นพี่นะครับใครไวใครได้นะครับนะใครไวใครได้นะ นี่ฮะต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้นี่ครับ นี่ฮะเนื้อผงขาวนี่ครับเนี่ยพ่นละอองส้มนี่ครับสวยๆนี่ครับด้านหลังมีอ่าบ่วงนาคนะฮะด้านหลังมีบ่วงนาคเลขคนเบอร์ห้าสามนี่ครับ ด้านหลังมีบ่วงนาคเลขโค้ดเบอร์ห้าสามครับพี่นี่ฮะรายการนี้สวยๆกันเลยนี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆสวยๆกันเลยครับนี่นี่ฮะ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดครับนี่องค์นี้เลยพี่นะครับรายการที่แปดสวยๆเลย รายการนี้เป็นเนื้อม่วงว่านหัวใจลาหูหน้าพล้นทองครับนี่ม่วงหัวใจลาหูนะเลขคุณเบอร์หนึ่งหกสองครับนะ นี่ฮะรายการนี้นะรายการที่ แปดนะครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับรายการที่เก้านะครับเป็นเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูนะครับ เนื้อม่วงว่านหัวใจราหูนะพี่นะรายการที่เก้านะครับเลขคนเบอร์สองศูนย์ศูนย์นะ นี่ฮะรายการที่เก้านะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทสองคู่ขึ้นไปหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเนื้อฟ้าว่านสีทิศมงคลนะฮะพ่นละอองเงิน นะฮะพ่นละอองเงินนะพี่เนื้อฟ้าว่านสีทิศนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับรายการที่สิบเลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดครับนี่ฮะสวยๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อแดงว่านสบู่เลือดโรยแร่ถลุงลุ้งนะครับหลังตะกรุดทองทิพย์โอ้โห ด้านหลังเลยพี่โอ้โหเลขขนเบอร์สองเจ็ดครับรายการนี้เลขขนเบอร์สองเจ็ดนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดครับนี่ฮะสวยๆพี่นี่ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง นี่ฮะรายการที่สิบสองพี่ยังสวยครับรายการนี้เป็นเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูครับเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูครับนี่ฮะ หน้าพ่นเงินพี่นี่ครับหน้าพ่นเงินพี่รายการที่สิบสองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สาม เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สามพี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามครับรายการที่สามเป็นเนื้อขาวเกสรสะท้อนแสงชมพูหลังบ่วงนาควนาคนะครับทองแดงพี่ <coughs> นี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับเฮ้ยเลขคนเบอร์สี่แปดนะพี่นะรายการนี้เลขคนเบอร์สี่แปดนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ รายการที่สี่รายการนี้เนื้อฟ้าว่านสี่ทิศพี่พ่นละอองทองพี่เนื้อฟ้าว่านสี่ทิศพ่นละอองทองพี่รายการที่สิบสี่นะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองสอง นะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองสองครับพี่นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเขียวว่านเมตตาบารมีสะท้อนแสงสีเขียวครับ นี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสองห้าครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสองห้าครับพี่นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวสะท้อนแสงส้มนะครับหลังบ่วงนาคทองทิพย์พี่ หลังบ่วงนาคทองทิพย์พี่เลขคนเบอร์เลขแปดสิบเอ็ดรวมกันได้เก้าครับนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อเนื้อชมพูว่าน นะครับเนื้อชมพูว่านลางเงินนี่ครับเนื้อชมพูว่านลางเงินนะพี่นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองเลขเบิ้ลด้วยครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองเลขเบิ้ลด้วยพี่นะฮะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานสะดือพลอยน้ำเงินโรยลุ้งนะครับเลขค้นเบอร์สามหนึ่งเก้านะครับเลขค้นเบอร์สามหนึ่งเก้านะพี่เนื้อดำใบลานนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้ารายการที่เป็นเนื้อขาวงาช้าง นี่ฮะแร่ลุ้งขาวนะฮะ แร่ลุ้งขาวพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดรวมกันได้แปดครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดรวมกันได้แปดครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายรายการที่สิบเก้านี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านลางเงินพี่พ่นละอองทองครับเนื้อชมพูว่านลางเงินพ่นละอองทองครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าศูนย์นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าศูนย์นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับยกคู่นะครับยกคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่จ้านี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์นะครับนี่ครับ โอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันนะครับสิบคู่นี่ครับยี่สิบรายการนะครับลองเลือกดูนะพี่นะใครถูกใจองค์ไหนใครไวใครได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยเลยกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับ